โอ้เช้านี้มาชมพระอาทิตย์เต็มดวงนะครับ สวยมากๆนะครับ ฝ่าสายหมอกลงมานะครับ ดูครับหมอกเต็มเลยนะครับผม วันนี้หมอกลงหนักมากนะครับ ที่นครพนมนะครับผม สวยนะครับ ตอนนี้ตอนสายๆแล้ว หมอกก็ยังไม่จางนะครับ บรรยากาศสุดคลาสสิก ของวันนี้นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ นกบินว่อนเลยนะครับผม สุดยอดครับบรรยากาศวันนี้ครับสวยมากๆ สายแล้วนะครับนี่แต่ยังลงหนักอยู่นะครับกับบ้านกลางทุ่งของเรานี่กับบรรยากาศสวยๆครับผม โอ้หาดูได้ยากครับ น่าจะเปลี่ยนฤดูกาลจากฤดูฝนสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ทางนครพนมนะครับ อีสานตอนเหนือนะครับผม ตอนนี้โอ้โหบรรยากาศสุดคลาสสิก ใครชอบเที่ยวบรรยากาศแบบนี้ก็น่าจะเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวแล้วนะครับ high season high season สวยจริงครับ นกออกจากรังร้องกักคิกกักเลยครับ ฝนน่าจะหมดแล้วนะครับ ฝนน่าจะหมดจริง ๆ แล้วล่ะ สวยงามมาก บรรยากาศเดินรอบนะครับ ปลากระขอนอะไรบัน ปลาก็แล้วน่าจะขอนแล้วพี่น้อง ตื่นเช้ามาวันนี้โอ้โหได้ชมบรรยากาศดีๆครับ นี่ น้ำในแปลงนาที่เลี้ยงปลา บรรยากาศดีมากนะครับ รถไอ้น้ำแข็งก็ยังมาส่งเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นี่ครับเริ่มจางแล้วครับ เริ่มจางแล้ว เช้าตอนเช้านี่โอ้โหอย่างหนักเลยครับ หมอกลงจัดเลยอย่างหนักเลย แต่ดูยังบนท้องฟ้ายังเต็มไปด้วยหมอกอยู่นะครับ นะครับ ปลายฝนต้นหนาวของจริงเลยครับ ปลายฝนต้นหนาวของแท้เลย สวยงามสวยงาม พระอาทิตย์ดูเถอะโผล่ออกมาไม่ได้เลยครับ โดนหมอกบดบัง ก็เลยทำอะไรให้เราได้ภาพสวยๆนะครับ ถ้าไม่บอกว่าเป็นตอนเช้าเนี่ย คงคิดว่าเป็นพระจันทร์เต็มดวงแน่ๆ ถ้าไม่บอกว่าเป็นตอนเช้าเนี่ยคงนึกว่าเป็นพระจันทร์เต็มดวงครับดู สวยจริงๆนะครับ น้ำหมอกเกาะยอดหญ้านะครับ เกาะรวงข้าว สวยๆต้นลำไยผมปลูกไว้นี่ครับ หมอกเกาะ แมลงกัดใบมันตลอดเลย บรรยากาศสุดคลาสสิกเลย ไปดูต้นมะละกอของเรา อันนี้ไม้ประดับของเรานะครับ สวยทีเดียว อันนี้หมอกเกาะใบมะละกอนะครับ อะไรลูก กำลังโตแล้วครับต้นมะละกอของเรา
เพราะว่าขยับอันนั้นได้ไหมต้นสนฉัตรนะครับ
โตวันโตคืน สนฉัตรขยับทำไม
เดี๋ยวมันก็ตกนะ
เอาไม่โตหรอกลูกน้ำมันอยู่แค่นั้นแหละ ลูกบอกว่าสนฉัตรมันจะตกน้ำ
พอเราประวัติสวนฉัตรนะ
<laughs> สนฉัตรเป็นไม้ประดับสวยๆ นี่ครับ สวยงามมากครับผม สวยมากครับ โอ้โห ดูพระอาทิตย์นะ สวยสวย กับบรรยากาศสุดคลาสสิกนะครับผม โอเค ขอบคุณมากๆครับที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าสวยๆครับ ขอบคุณมากๆครับ นี่ครับ รอบๆเลยนะครับผม พาชมความงามของฤดูเหมันกำลังมาแล้ว สวยทีเดียวครับ นี่ ดูทุ่งนาข้าวสวยๆ เลยครับ มองไกลๆ มองไกลๆ ได้ฟีลสุดๆ นะครับ กับบรรยากาศหมอกลงจัดนะครับ หมอกลงจัด ลงทุกวันเลยครับช่วงนี้ พระอาทิตย์เต็มดวง สวยๆ เช้าตรู่ สัมผัสบรรยากาศดีๆ นะครับ บรรยากาศสุดคลาสสิก สวยงามมาก สวยงามมาก ธรรมชาติสร้างสรรค์ เหมือนพระอาทิตย์ตกน้ำนะครับ มุมนี้ครับ สวยครับ สวย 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 อื้อหือ เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ งามหลาย งามหลาย เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ รถยนต์วิ่งผ่านยังมองไม่เห็นเลย อื้อหือ สวยครับ สวย สวย มุมนี้สุดยอดเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้หน่อยเด้อ